สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ โอ้ มื้อนี้ครับ มาเจอกันอีกคือเก่าครับ เจอกัน channel ครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม มีโอกาสมาเยี่ยมโรงงานเพิ่นอีกคือเก่าครับ โอ้ คือปิดมืดทึบแท้เนาะบ้านนี้ เข้าทางใดเนาะ อยู่บ่เนาะช่าง ช่างอยู่คือเก่า ช่างอยู่ครับ แม่นช่างอยู่ โอ้ พุ้น นี่บังอยู่ทางพุ้นครับ อ่ะ อ้อม อ้อมครับพี่น้อง อ้อม โอ้ กลับมาเยี่ยมโรงงานเพิ่นนี่ครับ มาเบิ่งครับ รอบนี้มีหยังให้เบิ่งครับ นี่ บริษัทช่างไฮรถไถน้อยครับ โอ้ โปรเจกต์มาตรฐานนี่ครับ โอ้ ช่างอยู่มารอบนี้ มีลูกน้องพร้อม
มีลูกน้อง
โอ้ เท่าไหร่ เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ หน้าคือดำแต่ว่า
โสดดิ โสดได้ดิ
โอ้ โอ้ อยากติดไมค์นะครับเด้อ
ครับ ครับผม เอาหนีบ หนีบเลย
โอ้ ติดไมค์มาเลยครับ
ครับผม ยางก็ยางรั่วยังวะ
โอ้ เป็นจังไดครับมื้อนี้
ไปเหยียบหนามทางใดบุนี่
โอ้ บัดนี้คือยางใหญ่เลยครับ
ครับผม เป็นรถไถนั่งขับครับ
โอ้ โปรเจกต์รถไถนั่งขับครับ นี่ครับพี่น้อง นี่
ไปลองไถมื้อเช้านี่
ครับ
เหยียบหนามครับ ยางรั่ว <laughs> มาปะยางซะก่อน
โอ้ พี่น้องเบิ่งครับนี่ เรียบร้อยครับ เหลือเก็บสีครับ
ครับ
มื้อนี้
เหลือทดสอบกัน โอ้ย จักหน่อยหนึ่งแล้วก็สิเฮ็ดสี
ทดสอบให้เบิ่งได้เป็นหยังล่ะครับมื้อนี้
โอ้ ครับ ครับ
ได้อยู่บ่ครับ
ได้ครับผม เดี๋ยวปะยางก่อน เดี๋ยวใส่ยางก่อนครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องเฮาไปเบิ่ง ไปลองไถเบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นปะยางแล้วเพิ่นว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ โอ้
ลูกน้องออกไปขับเหยียบหนาม
<laughs> โอ้ย เบิ่งพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ ครับ หน้าตาครับ รถไถนั่งขับที่เคยถ่ายไว้
ครับ
คลิปก่อนนะครับ นี่ครับ เบิ่งหน้าตาครับ เป็นไดครับ โอ้
บ่คันแล้วดีปานใดครับผม อยากเอาไปลองไถ
เดี๋ยวเพิ่นสิลองไถก่อนเพิ่นว่า แม่นบ่ครับ
ทดสอบก่อนครับ
เออ ลองไถก่อน
ระบบยกหาง ระบบยกผานหลังเฮาก็ระบบแมนนวล
โอ้
ใส่มือ <laughs> ใส่มือกดเอา
บ่แม่นออโต้นะครับ
มันบ่แม่นออโต้ บ่แม่นระบบไฮดรอลิกนะครับผม ระบบแบบประหยัดประหยัดครับ
ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งครับ ลองไถ หากว่าผู้ใดสนใจครับ นี่ครับ สนใจ ราคาบอกเพิ่นได้บ่ครับ ราคา
ราคาถ้าบ่รวมเครื่องยนต์เนาะครับเนาะ ถ้าบ่รวมเครื่องยนต์ก็คร่าวๆไว้อยู่ 20,000 นะครับ ถ้าบ่รวมเครื่องยนต์นะครับ อยู่ 20,000 ก็สิได้ผานไถไปนำอยู่
ครับ
สิได้ผานไถไปพร้อม สิเฮ็ดผานยกล่องให้อีกเด้ สิได้สองผานพุ้นเด้ครับ สิได้สองผาน เออ สิได้ผานไถตัวนี้ แล้วก็ผานยกล่องนะครับ
น่าสนใจครับพี่น้อง น่าสนใจ
เดี๋ยวเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ครับผม งามๆ
เดี๋ยวเก็บสีเลยครับพี่น้องนี่
งานดิบๆ อยู่
ครับผม เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งเกียร์ครับพี่น้อง
คร่าวๆ ไว้ก่อน โอ้ย
มือกล้องกับมือสั่นแต่จักหน่อยเด้อครับเด้อ บ่ทันได้แก้
บ่ทันได้แก้
เอ้ย
คลัตช์ อันนี้คลัตช์ คลัตช์นี่
มืดย้อนแสงจักหน่อยครับพี่น้อง
ครับ อันทั้งคลัตช์กับเบรกมันอยู่นำกัน
ครับ
ถ้าเฮาเหยียบลงสุดเลยแล้วมันจะเบรกจึ๊กโลดเด้ ครับเนี่ย เฮาเหยียบลงพอประมาณปั๊บ เฮาก็ใส่เกียร์ได้เลย
ครับ
ครับ ถ้าเหยียบลงอีกปั๊บ รถมันก็จะหยุดนะ เฮาก็ใส่เกียร์ได้คือกัน
เอาเป็นเบรกไว้ในตัวบ่ครับ
เบรกอยู่ในตัว ทั้งคลัตช์ทั้งเบรกอยู่หม่องเดียวกันเลย
โอ้ เป็นคลัตช์นำ เป็นเบรกนำ
เกียร์นี่ช่างออฟเพิ่นเขียนไว้คร่าวๆ เพิ่นย้านเพิ่นหลงหั่นนะเพิ่นย้านเพิ่นลืมนะ
โอ้
อันนี้เกียร์ถอยเพิ่นว่าเนี่ย
มี 1 2 มี R มี N ครับ
นี่เกียร์ถอยเพิ่นว่านี่
ครับ
อันนี้เกียร์ว่างนี่ครับ นี่เกียร์ 1 เนี่ย อันนี้เกียร์ 2 เนี่ย
โอ้ นะครับ เรียบร้อยครับ
เข้าง่ายๆ ครับนี่
เดี๋ยวไปถ่าเบิ่งครับพี่น้องครับ อีกจักหน่อยเดี๋ยวเพิ่นปายางก่อนครับ ช่างออฟเพิ่นปายางก่อนครับ
เดี๋ยวปายางก่อนจะเป็น
อันหน้าดำนี่เกิดจากการทาเองหรือว่า อ๋อ ครับผม อ่ะ
เอาเฮ็ด เดี๋ยว เอาเฮ็ด โอ้ย อย่าไปลักดมกาวได้
<laughs> โอ้ย บ่แม่นครับ บ่แม่น
บ่แม่นหรอก เว้าหยอกกันซื่อๆ ครับ
ถ่าไปเบิ่งครับพี่น้อง ถ่าเบิ่งตอนไถเด้อครับ บาย เอาครับพี่น้อง บาดนี้ เตรียมพร้อมแล้วครับ
อ่ะ สตาร์ท สตาร์ทครับ สตาร์ท
เอาเบิ่งครับ โอ้ สาวครับ สาว เรียบร้อยครับ โอ้ ไปครับ
โอ้ย
ลองไถครับพี่น้อง ลองไถ
อ้าว ขึ้นกัน
เอ้ มาตรฐาน มาตรฐานครับ โอ้
เอา ช่างว่าเจ้าเติมลมไปนี่ บ่ได้เติมบ่ เอาลมมาเติมก่อน เดี๋ยวขออนุญาต
ช่างหลงเติมลมครับ เอาล้อใส่แล้วหลงเติมลมครับ ว้าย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 
เฮ้ย เนาะ
โอ้ย ลูกพี่ต้องลงมาเติมเองครับ
ปั่น เจ้าปั่นลมแล้วบ่ช่าง
นี่หน้าตาครับพี่น้อง หน้าตาคร่าวๆ แล้วครับ นี่คร่าวๆ ครับ ยังบ่ทัน
เดี๋ยวเติม
ได้เก็บสีครับ
เติมพอคร่าวๆ ซะก่อนพี่น้องนะครับ จังเสียนี่ จังสิเติมใหม่ดอกนะครับ
สนใจก็ติดต่อเลยครับ สนใจแบบนี้ครับ
เป็นไง
เฉพาะโครงก็เป็นประมาณ 20,000 ถ้วนครับ เฉพาะโครง ถ้ารวมเครื่อง
ปิดวาล์วลม
ค่อยว่ากันอีกทีครับ รวมเครื่อง
ถ่วงครับนี่ ต้องถ่วงผานเด้ เอาเหล็กถ่วงนำมันจังสิอันนี้นะ
ถ่วงผาน ไปครับ โพูน น้องเพิ่น ไปครับ นำไปครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากไปไว้ถ้าไถน้อยๆ ครับ ไถแบบมินิครับ อันนี้แบบนั่งขับครับ เฮ็ดครับ ลงแล้วครับ นี่ ถ่ายยาวๆ ให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ วิธีการใช้งานครับ
มื้อเช้าเดี๋ยวมาลองเทื่อนึงแล้วนะครับ มันรถยางรั่วซะก่อนนะครับ
<laughs>
เลยสิมาลองเบิ่งอีก ระบบ
ตอนนี้ระบบ
ระบบยกผานหลัง
ระบบยังบ่ก็ อันนี้ลองครับ ลอง เดี๋ยวเฮาสิไปแก้ระบบนะครับ ยกผาน โอ้ ลูกน้องสั่งหยุดแล้วกันว่าซั่น อ๋อ ไปครับ
สร้างออกเนี่ย หัวเจ้าหลาย
นี่ครับ ไถได้คือกันครับ นี่ ได้การบ่ครับพี่น้อง ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ หรือว่าสิคอมเมนต์นะครับ ตั้งใต้คลิปก็ได้ครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวปรับผานใหม่ก่อนครับ รถมันเป๋นะครับผม มันอาจจะหนักโพดนะครับ
อยู่ในช่วงของการทดลองนะครับ ทดลอง บ่เป็นหยังครับ ทดลองนะครับ ทดลองเฮาแก้ไขได้ครับ ทดลอง ทีนี้เฮาสิไปลากจูง
เจ้าจะดื้อคือลิงหลาย โอ้ย อยู่ซื่อๆ เป็นหยัง
โอ้ ลูกน้อง
ลูกน้องนะครับ เว้ายากยากพี่น้อง
อันนี้ถอยครับ เกียร์ถอยครับ เอาถอยมาเริ่มใหม่ นั่นเป็นจังไดครับพี่น้อง เกียร์ถอย แล้วเราปึ๊บ เข้าเกียร์ปึ๊บปั๊บ ไปต่อครับบาดนี้ นี่คร่าวๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ผมว่าผานเริ่มสิปกติแล้วล่ะคือนะครับ เฮาไถเฮาก็เบิ่งไปนำนะครับผม มันพื้นที่ดินมันอาจจะบ่ส่ำกัน หม่องแข็งหม่องอ่อนนะครับ ดินนั่น ผมว่าสิลองใส่เป็นสามผานอยู่ครับผม เดี๋ยวใส่สองผานไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปซื้อผานมาใส่อีกนะครับ เป็นผานที่สาม
โอเคครับพี่น้อง เป็นจังไดก็คอมเมนต์ครับ ติชมกันเข้ามาได้ครับ ติชมเข้ามาได้ มีไผอยากเสนอนะครับ แนวคิดจังไดก็ติชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับผม อ้าว ช่าง
ครับผม
เอาล่ะ บาดลาพี่น้องเพิ่นบาดนี้
อ้าว ครับผม ยังก็ขอฝากติดตามด้วยครับ อันช่างไฮรถไถน้อยนะครับผม ฝากติดตามทางช่องเพิ่นนำก็ได้ เจอกัน channel เนาะ นะครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ลานะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมลาพี่น้องไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม